อ่าบอกเขาได้ มันจะชนมีด สามารถไปทำเรียนรู้กับเขาได้นะ โอเค เดี๋ยวเราทำให้ นี่เทคนิคการขายเนาะจันเนาะโอ้ เอาสองใบค่ะ ไม่หรอกเสียดายอันนี้เขา หกห้าสี่ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเสียงปรบมือค่ะ มาเป็นค่ะมาใช้ประโยชน์ได้เขาทำเป็นโต๊ะเก้าอี้รับแขกก็มีนะแต่วันนี้เราขนย้ายมาไม่สะดวกนะคะก็เลยนำยางเนี่ยที่เหลือใช้แทนที่จะไปเผาหรือไปทำลายให้มันเป็นมลมลภาวะของโลกใช่ไหมคะก็นำมาใช้ แล้วก็กว่าเขาจะปิ้นออกมาได้นะคะกว่าจะทำกันได้เนี่ยก็คือในกระถางเนี่ย เขาเป็นเทคนิคของใครของมันบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้แบบอย่างนี้แต่ท่านสังเกตดูว่าการการแทงอะลงไปแต่ละครั้งเห็นไหมคะ บอกซิว่าเท้าข้างซ้ายอ่ะทำไมถึงต้องใช้ซ้ายใช้ขวา เออบอกเขาได้เขาไม่ไปทำตามคุณหรอก อ่าบอกเขาได้ มันจะชนมีดดูนะคะพอเขาคุณคุณหันเดี๋ยวหยุดก่อน คุณก็กลับอันนี้หันหน้ามาทางนี้สิถอยหลังไปเดี๋ยวตีเลยเออโอเคเอาถอยหลังไปอีกอ่ะอ่ะทำ เท้าข้างขวาแทงในขณะที่ต้องแทงกลีบซ้ายแล้วก็เอาเท้าข้างซ้ายแทงในขณะที่แทงกลีบขวา เพื่อป้องกันตัวเองเห็นไหมคะเนี่ย ให้เท้ามันแล้วถ้าไม่เอาเท้าวางเนี่ยไม่ได้ ใช่
ใช้แรงกด และอีกอย่างเวลาเราแทง เราต้องใช้แรง ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราไม่สับเท้าเนี่ย ใบมีดอ่ะ วิ่งเข้าหา
อ่ามันคมไงคะ ค่ะหนึ่งสองสามกัดยางแล้วนะคะต้องใช้แรงนะไม่ให้ทำกันง่ายๆ
ขวดน้ำตัวขวด
คุณหนุ่ยสามารถไปทำเรียนรู้กับเขาได้นะ ได้เลยเขาเขาเขาไม่หวงเขาอยากถ่ายทอดค่ะ นี่ นะคะ ค่ะไม่ใช่ทำง่ายๆนะและขายแค่ห้าสิบบาทนะคะ นี่ เอาไปปลูกบ้านใครที่มีพื้นที่น้อยซื้อดินมาใส่นะคะปลูก ปลูกข้าวก็ได้จานจานมาอย่างนี้ที่จะได้ออกรูปด้วยกันเหมือนนี้ไทยใหม่ไทยใหม่หัวหน้าเอ๋ไทยใหม่เร็วๆเนี่ย ค่ะ ทำที่บ้านมีอยู่สี่เส้นเอามาตอนนี้เอาอย่างนี้จานขาการแทงยางนะคะเพื่อใช้ประโยชน์ในการเป็นอ่าอะไรนะพี่ตุ๊กหายไปแล้ว เอามาสิเขาจะทำให้เห็นไหมอาจารย์ไปเห็นไหมมันไม่ทำง่ายๆเห็นเปล่า ยกขึ้น จับบีบ หัวหน้ามายืนใกล้ๆกันค่ะหัวหน้านิตยวันเลื่อนลอยพัฒนาการจังหวัด Uttraradit ท่านก็มาให้กำลังใจด้วยเห็นไหมตรงนี้มาดูกันสวยค่ะหัวหน้าเนี่ยห้าสิบบาท ต้องใส่ไงเอาไปรองไงจึ๊บ ฮึบ จานอิ๋วจะใช้กี่ใบเดี๋ยวให้เขาไปส่งที่บ้านก็ได้เพราะตอนนี้มีอยู่แค่นี้ค่ะอย่าบอกนะว่า เอาสองใบค่ะ